สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับ ได้โอกาส พอดีได้ของครบกันเลย โอ้ยเดี๋ยวลืมอีกอันหนึ่งพี่น้องเอ้ย พอดีได้ของครบ หัวหอยก็ได้พี่น้องเลย เดี๋ยวเด้อ แกะก่อน หัวหอยก็ได้ แล้วก็เม็ดกระถิน เม็ดกระถินแน่อีหยังส้มผักส้มหยังมีพร้อมพี่น้องมื้อนี้ ก็เลยถือโอกาสตำซัว โอ้ย หัวหอยนี่ก็ แข็ง ถือโอกาสตำซัว ให้พี่น้องเบิ่งเพราะตัวเองก็อยากนะมันแหละ หลักๆก็คืออยาก ตำซัวมันนี่มันสิมี <coughs> นี่คือส้มผักพี่น้อง ส้มผักกาดส้มผักเกียวปีพอดีคั้นไว้พอดีมันเป็น อันนี้เม็ดกระถินพี่น้อง เม็ดกระถินหัวหอย อันนี้หัวหอยหอยครับพี่น้อง พอดีเป็นตลาดแต่ว่ามันแข็งก็เลยลืมเอาออกมาไว้ มันแข็งก็เลยสิ คือสิยังบ่ใส่ดอก ก็บ่เป็นหยังพี่น้องบ่มีหัวหอยก็ได้ เพราะว่า อันนี้เม็ดกระถินพี่น้อง อันนี้เม็ดกระถิน ที่มีเม็ดกระถินมีส้มผักมีหัวหอยนั่นลืมอีกอันหนึ่งพี่น้องเอ้ยมีแต่ลืมก็ลืม ขาดบ่ได้คือข้าวปุ้นขนมจีนพี่น้อง เนี่ย ขนมจีนพอดีได้อันนั้นมาเมื่อวานนี้ ได้ขนมจีนได้ หลายๆอย่าง ที่มา ตำซัวให้เบิ่งสูตรนครพนมนะครับสูตรนครพนมเนี่ยมันสิมี ถั่ว มีถั่วมีมะเขือ และกะที่ตำใส่เม็ดกระถิน ส้มผัก และกะนี่ครับพี่น้องข้าวปุ้น หัวหอย อันนี้คือหัวหอย ที่ตำให้เบิ่งพี่น้องตำซัวสูตรนครพนม และกะ ปลาร้านัวๆขาดบ่ได้ครับพี่น้องนี่ อย่าลืมนะครับปลาร้านัวๆนะครับ สูตรของผมเองครับพี่น้อง อันนี้คือสูตรผมเอง เฮ็ดเองแซ่บเองพี่น้องปราศจากผงชูรสปราศจาก สีปราศจาก แป้งมัน ผงโกโก้สิบ่มี สิมีแต่ปลาล้วนๆปลานี่ ผมว่า 95% เด้อปลานี่เด้อ ปลาร้านี่ 95% นอกนั้นสิมีพวกสมุนไพรต่างๆ อย่าลืมนะครับบ่แพงครับ ขายทั้งปลีกทั้งส่งพี่น้องอย่าลืมครับพี่น้องแซ่บอีหลีครับ มันสิกินนัวๆปลาแดกนัวปลาแดกนัวตำมะฮุ่ง สิใช้ได้จะเฮ็ดน้ำเฮ็ดกินกับข้าวปุ้นเป็นน้ำยำครับน้ำยำข้าวปุ้นน้ำยำขนมจีนนะครับและกะใส่ส้มตำกับข้าวอีสานทุกอย่าง ได้หมดแซ่บพี่น้อง ปราศจากแป้งเห็นบ่น้ำมันสิบ่ข้นบ่เหนียว ลองหมดเด้อครับพี่น้องถ้าพี่น้องสนใจนะครับผมที่ขายทั้งปลีกทั้งส่ง ทั้งปลีกและส่งนะครับ ขายบ่แพงครับพี่น้อง ขายบ่แพงอย่าลืมเบอร์โทรศัพท์ 0862267821 แล้วก็ มันมีหลายเบอร์นะครับพี่น้อง 0862267821 นะครับ แซ่บครับพี่น้องอย่าลืมเลยอันนี้ลืมบ่ได้ บัดนี้สิมาตำซัวให้เบิ่งกระเทียมนะครับอันนี้พริก ผมอาจสิตำบ่เผ็ดปานใดเพราะว่า ผู้เฒ่ากินบ่ค่อยเผ็ดดอกครับพี่น้องบ่คือตะกี้นี่บ้า เรื่องเผ็ดนี่บ่ต้องพูดถึง กินได้สบายเลยเรื่องเผ็ดนี่ เนี่ย สีอาจสิบ่เท่าใดเพราะว่าผมกิน บ่กล้ากินเผ็ดซุมื้อนี่ กระเทียมและกับพริก แบบนี้มันสิมีอันพวกนี้แหละครับพี่น้อง กระเทียมพริกแล้วก็เนี่ยใส่ เนี่ย หมักหุ่ง มะละกอสับใส่เข้าไป นะครับและกะ ลืม มะละกอสับแต่อันนี้นี่ เพื่อให้ได้กินอันแบบนี้ก่อนจักหน่อย พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ บุบถั่วก่อนแป๊บหนึ่ง บาดนี้สิใส่แบบนี้บาดนี้ถั่วนะพี่น้อง เนี่ย หั่นฝอยใส่พี่น้องเลยเนี่ยสูตรนครพนมแท้ๆเลยสิเฮ็ดแบบนี้พี่น้อง ถ้าตำซั่วสูตร จังหวัดอื่น เขาเจ้าสิบ่เฮ็ดแบบนี้เขาเจ้าสิฮักๆๆใส่ เนี่ยคือสูตรของนครพนมล่ะครับ เนี่ยสิใส่แบบนี้ใส่หลายอย่างพี่น้อง จะได้แต่บ่มีผักชีใบเลื่อยพี่น้องผักชีใบเลื่อยก็ได้ใส่ อันนี้คือ ส้มตำตำซัวสูตรนครพนมนะครับ เนี่ย สูตรนครพนม แล้วก็มะเขือนี่มะเขือเปาะ เนี่ย เขือก็ได้ นี่ โบ้งพี่น้องเลยเนี่ย นี่คือมะเขือ นี่ใส่ในจานนี้ เนี่ย สูตรนครพนมมันสิแซ่บนะครับมันสิมีหลายอย่างใส่ตำซั่วคือซั่วอีหลีครับพี่น้อง บ่แม่น ซั่วบางพื้นที่บางสูตรเขาเจ้าก็สิมีแค่ ใส่ ส้มผักก็สิใส่หรือบ่ใส่ก็ได้เนี่ยส้มผักก็สิใส่แบบนี้พี่น้องเนี่ย เขาสิใส่แบบนี้ส้มผัก เนี่ย เขาสิเฮ็ดจั่งซี้ใส่เนี่ย นี่ ส้มผัก เขียวปีส่วนมากเขาเจ้าใส่สิใส่ส้มผักเขียวปี เนี่ยเขาสิใส่แบบนี้พี่น้อง เขาสิใส่ น้ำส้มผักไปน้ำเนี่ย สิใส่แบบนี้ อันนี้คือเม็ดกระถิน เม็ดกระถิน อันนี้คือ เนี่ย เขาสิใส่หอมตาม ใส่ต้นหอมผักชีต้นหอมบ่ใส่เขาสิใส่ผักชีแล้วก็ ผักชีใบเลื่อยโอ้ย ลมนี่เนาะพี่น้องเอ้ยลมนี่เนาะ ลมนี่เนาะ โอ้ย เนี่ย ใส่แบบนี้ บาดนี้กะ ปลาร้า ปลาร้านัวๆพี่น้อง <coughs> กลิ่นนัวๆ กลิ่นปลาแดกนัวเด้อพี่น้อง <coughs> นัวนัวพี่น้องเอ้ย น้ำปลา นี่คือ ตำซั่วพี่น้อง นี่ชูรส น้ำตาล <coughs> โอ้ยเป็นไอบ่เศร้าจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเสียได้สิเศร้า ยันเป็นน้ำกินยาความดันอยู่ <coughs> ยาความดันบางตัวสิเฮ็ดให้ไอ <coughs> อันนี้มะเขือเทศ ตอนมะเขือเทศยามนี่พี่น้องเอ้ยมะเขือเทศมันถูก อันนี้ มะนาว นี่คือตำซั่วพี่น้อง ตำซั่วขนาดแท้เลย เราสิใส่ส้มผักใส่ ผักชีต้นหอมผักชีแล้วก็ผักชีใบเลื่อย ชิมมันก่อนเด้อ นี่แหละคือรสชาติของ ตำซั่ว แซ่บแซ่บพี่น้อง บาดนี้ใส่นมจีนพี่น้อง ขนมจีน ใส่เข้าไปโอ้ย บ่น้อยเด้อนี่เด้อ เฮ็ดจั่งใดวะ ไผสิกินนำบาดนี้ <coughs> นี่คือตำซั่วพี่น้องโอ้ย คักคักคัก โอ้ยแซ่บบ่ได้กินเหิงแล้วพี่น้อง <coughs> อยากกินมาเหิงแล้ว <coughs> แต่ก็บ่ได้กิน เหิงคือกัน เนี่ย พี่น้อง อันนี้คือตำซั่วพี่น้อง เนี่ย พี่น้องตำซั่วอันนี้แหละตำซั่วพี่น้องนี่แหละคือตำซั่ว เนื้อเสียให้เบิ่ง เนี่ย นี่คือตำซั่วพี่น้อง ตำซั่ว โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ ไม่ได้กินหึงแล้วพี่น้อง หัวหอยก็ใส่บ่ได้มันแข็งอันนี้คือผักพี่น้องเนี่ยนี่คือผัก เนี่ย นี่คือผักกับพี่น้อง เดี๋ยวเอาซ่อมก็จะบาด อย่าลืมนะครับพี่น้อง นี่แหละคือตำซั่วตั้งใจว่าสิเฮ็ดให้เบิ่งนานและหึงแล้วพี่น้อง แต่กับมันของมันบ่ครบ เนี่ย แซ่บ อย่าลืมพี่น้องนะ แซ่บอีหลีปลาแดกนัวๆนี่เด้อปลาร้านัวๆนี่ สูตรผมเองเฮ็ดเอง ทำเอง เครื่องปรุงก็บ่มีหยังปลาร้า ในไหนี่แหละครับพี่น้องเอามาเฮ็ดและก็ ปราศจากผงชูรส ชูรสไม่มี จะมี ผงชูรสไม่มีแป้งมันไม่มีโกโก้ไม่มี สารกันเสียกันบูดบ่มี สีผสมอาหารกับบ่มี สิมีแต่ น้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวนะครับน้ำตาลมะพร้าวกระเทียมดอง และกับพวกสมุนไพรต่างๆพี่น้อง เฮ็ดให้แซ่บให้นัวนัวอีหลีแซ่บอีหลีพี่น้องอย่าลืมขายทั้งปลีกและส่งทั้งปลีกและส่งพี่น้องทั้งปลีกและส่ง เบอร์โทรศัพท์ 0862267821 นะครับพี่น้อง ทั้งปลีกและส่งนะครับพี่น้องนัวนัวแซ่บอีหลีครับพี่น้อง เนี่ย อุ้ยพี่น้องเอ้ยเนี่ย โอ้ยคักขนาด บางมื้ออาจสิหาเครื่องมาตำป่าตำหยังให้ปั่นกินพี่น้องเนี่ย แซ่บคักพี่น้องเอ้ย อันนี้ถั่วพู <coughs> ผักสลัดก็ปลูกเอง <coughs> เนี่ย โอ้ยแซ่บครับพี่น้องเลย เจ็บแอวก้ม อย่าง เกิน ติบข้าวอีกแล้ว โอ้ยแซ่บครับพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินเหิงอีหลี <coughs> สมัยตะกี้ เซาเฮ็ดงานแบบ ไปขายอยู่กรุงเทพด้วยครับสูตรนี้แหละเคยไปขายอยู่ในกรุงเทพแล้ว กินยังเหนื่อยยังแห้ง ไปขายในกรุงเทพซื้อปลาแดกไปปิ๊บ ไปขาย แม่นบ่แม่นซื้อดอก ปลาแดกเฮ็ดเอา ไปขายตะกี้ แต่ว่ายังบ่ทันเฮ็ดปลาแดก นัวๆ ตะกี้สิเป็นปลาแดกดิบพี่น้อง แต่กับปลาแดก รสชาติเดียวกันน่ะ ขาย ขายดีพวก <coughs> ยนไปขายแถววัน ภาษีเจริญตะกี้ครับ พวกกัน โล่งกึ่งโล่งอย่างโอ้ยเลิกงาน เขากินเที่ยง เขาก็มาเอา มาตำมาซื้อตำซั่ว ผมขายแต่ตำซั่ว ตอนแลง เขาก็อุ้ม คันเป็นวันหยุดมื้ออื่นนี่คือสิวันหยุดจังซี่ เขาสิอุ้มเบียร์มาเป็นลังพี่น้องมากินก็ตำซั่ว กินก็กินเขาก็เอิ้นกินน้ำเขาเลย กินตำซั่ว กินเบียร์ก็ตำซั่ว พวกร่วมกึ่ง กินเป็นลังเขากินเบียร์ตะกี้ สมัยตะกี้เงินทองเนาะ มันหามัน ถึงแม้มันคือ ค่าน้อยกว่าคุมื้อนี้แต่ว่าเงินทองมันหาง่ายเลยตะกี้ มันบ่ได้เศรษฐกิจมันดี บ่คือซุมื้อนี้โอ้ยเศรษฐกิจลำบาก อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเวลามันสิบ่พอเวลามันไปหลายแล้ว ปลาแดกนัวๆ ปลาแดกนัวๆอย่าลืม ขายทั้งปลีกทั้งส่ง 0862267821 นะครับพี่น้องแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่วยกันพี่น้อง เพื่อ เป็นกำลังใจ คนเฮ็ดคลิปพี่น้อง มันอุ้ย ซ่อยๆกันเด้อจักจังใดล่ะ ขอน้ำพี่น้ำน้องซ่อยๆแชร์ซ่อยๆติดตามซ่อยๆ สิได้ เฮ็ดคลิป ไลฟ์สดก็คักให้เบิ่ง สิบ่ต้องลำบากอีกพี่น้องลำบากเบิ่งยาก อย่าลืมนะครับพี่น้องเอาสวัสดีครับกันเนี่ยครับพี่น้อง กินก่อนหิว